เขาเรียกหอมอะไรคะป้าทีลุงยอม
เนี่ยหอมแบงหอมแบง
หอมแบงดิ
เออเนี่ยหอมแบงอืม
โอ้งามเนาะ น้องสุกปลูก
เออหอมแบง
ร่องเดียว
อืม
ปลูกหลายอย่างเลยทั้งหอมแบ่งนี่เก็บมาให้เยอะเลย
<laughs> เนี่ย อืม
ปึ๊บ
อันนี้
ตอนนี้ก็น่าจะมีราคาอยู่นะ
ปึ๊บนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ
นี่ราคาตอนนี้มันแพง
นะ
อันนี้แพง
ผัก
เออเนี่ย
เนี่ย
โลละ80ไหม
เออเนี่ยโอ้โหแล้วเอามาซะเยอะเลย
ฮะโล
น้องสุกเขาให้มา
นี่มันปลูกไว้ใหม่ นี่ดู
แบ่งยังไง
เนี่ย
ดึงออกมาต้นนึงอย่างเงี้ยเหรอ
ต้นเดียวเนี่ยแล้วจากต้นเดียวไปกี่ต้นเนี่ย
เนี่ยดูมันแตกมา
อะไรเนี่ยนี่7 ต้นน่ะ
อ๋อ ค่ะ
ต้นเดียวเป็น 7
นี่คือที่มาของชื่อหอมแบ่ง
แบ่งปลูกอ่ะดึง
หอมแบ่งปลูก ไปค่ะไปรับชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ
แล้วตัดสั้นแค่นี้แต่ต้องให้แก่ ให้แก่ มันจะไม่ค่อยเป็นหัว
ถ้าไม่แก่ตายถ้าไม่แก่ตาย
ไม่แก่จะปลูกมันนี่ต้องให้แก่ไง
เน่า
ปลูกก็ไม่ยากเลยเนี่ย
ค่ะ
มันจะปลูกง่ายกว่า
โอ้รากสวยค่ะเพื่อนๆ
แต่ต้องมีไอ้พวก
ง่ายกว่าผักชีอีกนะ
โอ้โห
เออ
ง่ายกว่ากันเยอะ
ผักชีนี่
ให้มัน
ถ้า
มันจะ
ก็มี
ปลูกในกระถางก็ได้นะคะเพื่อนๆ
ปุ๋ยคอกอะดีพวกขี้งัวขี้อะไร
ปลูกใน
ใช่
เนี่ยมัน
กระถางก็ work
ขี้ไก่
ชอบ
เลยค่ะ
ยิ่งดีเนี่ยตัวนี้
เออมันชอบ
ดินปู
ตัดตรงนี้
ใช่
ต้อง
เนาะแล้ว
เออพวก
ดินปู
ก็ปลูก
ขี้ไก่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมาชม การปลูกหอมแบ่งนะคะหอมต้นหอมอะค่ะ ในร่องสวนของน้องสุกร่องเดียวค่ะปลูก3อย่างเลย มีทั้งต้นหอม กะเพรา แมงลักอยู่ในร่องเดียวกันค่ะ น้องสุกสวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปชมน้องสุกกันสักหน่อยนะคะ ค่ะไปดูว่าน้องสุกมีวิธีการปลูกต้นหอมแบ่งเนี่ยยังไง ทำไมปลูกร่องสวน <laughs> ร่องเดียวปลูกตั้ง3ชนิด4ชนิดตั้งบอกนั่นถอนอะไรอยู่น้องสุก ถอนหญ้าแล้วในเข่งนั่นอะไร
โหระพา
โอ้ นี่อันนี้หลักไว้จับเกาะคุยกันเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะกระเตงมดส่วนมดก็อยู่นี่ เดี๋ยวคุยกับน้องสุกต่อเนาะ มาคุยกันต่อเรา เหรอไปทางนู้นดีกว่าเนาะ งามดีจัง นี่ทางนู้นก็เป็นกะเพราโหระพาค่ะเพื่อนๆก็น้องสุกกับป้าทีก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะส่วนป้าทีก็อยู่ทางนู้น ใกล้ๆกันมดก็อยู่ทางนี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพนมาหามดหน่อยเนาะมดก็อยู่ทางนี้อันนั้น นู้น นี่ค่ะ ลืมถังค่ะน้องสุกว่าจะให้แบ่งต้นหอมให้มดไปกิน เอาไปฝาก เพื่อนๆ ฝากคุณปู่โอยี่ซังด้วย <coughs> เดี๋ยวไปเจอน้องสุขที่ตรงนู้นเนาะ
ที่พูดต้นหอมมันเป็นคนปลูกด้วยนี่
สาธุ บุญทิพย์เป็นคนปลูกต้นหอมเหรอ
ใช่
โอ้โห มั่นใจมากโอ้ยเพื่อนๆค่ะมั่นใจมากอันนี้เป็นโฟมนะคะโอ้ ได้อยู่ได้อยู่ แหมไม่ได้มาสวนนาน ชื่อน้องไอซ์ชื่อเล่นน้องไอซ์ชื่อจริงบุญทิพย์โอ้โห เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะดูค่ะ ต้นหอม น้องทิพย์ปลูกเองเหรอ
ครับผม
น้องไอซ์น้องไอซ์40 วันเนาะได้ขาย
ใช่
อันนั้นก็เป็น แมงลักโหร่องเดียวนี่นะปลูกทั้งกะเพรา แมงลัก
ต้นหอม
ต้นหอม สุดยอดเลยค่ะ โอ้ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยอันนั้นก็เพื่อนๆค่ะอันนั้นก็เป็นร่องกะเพราเนาะส่วนของป้าทีลุงยอมอยู่ฝั่งนู้น ดูค่ะเพื่อนๆ
ต้นหอม
ถอนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่
อุ้ยถอนง่ายๆเลยค่ะ แล้วเราต้องไปล้างดินก่อนหรือเปล่าคะ
ล้างดิ
ต้องล้างครับ
เหรอคะแล้วโลเท่าไหร่คะเนี่ย
โลละ80 บาทครับ
โลละ80ช่วงนี้เนาะ
ใช่ช่วงนี้มันแพงครับ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆปลูกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะปลูกง่ายขายดี ไม่พอขายเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่พอครับ
โอ้โหโลละ80 บาทต้นหอม
ต้นหอม
พี่ไปซื้อที่ตลาดนะรู้ไหม
ต้องบอกว่าต้นหอมมันเป็นหอมลาวต้องบอกด้วย
โอ้ย สองกรัม10อะ
ใช่ครับตลาดนัดแพง
น้องไอซ์รู้เปล่าได้เท่าไหร่ได้ประมาณ 4-5 หัว 4-5 ต้นนะพูดผิด
อืม
โอ้ ขายเนี่ยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยถอน ถอนง่ายถอนง่าย ดูค่ะ ถอนแบบนี้ <coughs> โอ้แล้วก็ไปล้างน้ำเนาะไปล้างน้ำ
ใช่ ไปแช่น้ำนะครับ
โอ้ไปแช่น้ำ น้องสุก
มันก็หอมไปหมด
โอ้โหบุญทิพย์ดูเพื่อนๆขานะคะ งามเลิศจริงๆ อันนี้วางไว้นี่ก่อน มีทั้งแมงลักเนาะ
อืม
<laughs> ในร่องเดียวกันสุดยอดเลยค่ะ โอ้โลละ80น่าปลูก ช่วงนี้แพง โอ้ย นะ สวยจริงๆเลยค่ะเนี่ย
ฮะ เอาพี่มดเอาไปกิน
โอ้ขอบคุณมากเลยเอาถังมาใส่อีกต่างหากเอาไปดองก็อร่อยเนาะ
อ่ะ ใช่
สุกดองหอมอร่อยทำอะไรก็อร่อย แล้วสุกไม่กินเนาะสุกกินเจ
ไม่กิน
อ๋อน้องเป็นคนกินเจค่ะ โอ้โห ไปฝากเอาไปฝากคุณปู่ไปฝากเพื่อนๆพอค่ะพอเยอะแล้ว
พอปะ
<laughs> ค่ะคลิปนี้ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม
ค่ะ
กินไปเที่ยวไปกับมดแดงค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายนะคะมีทั้งการเกษตรออกกำลังกายแล้วก็ แบบถ่าย private ต่างๆนะคะขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะที่มาติดตามรับชมคลิปนี้ ค่ะ ก็ คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านที่จะทำการเกษตรค่ะแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ใช่
ค่ะพวกเราก็จะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะขอบคุณน้องไอซ์ที่ถือกล้องให้ด้วยนะคะน้องไอซ์
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ให้โอ้รับไอ้นะ
มังนะ
แมงลักด้วยโอ้เอาแต่เราจะข้ามได้ป่ะเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวข้ามสะพานโชว์สักหน่อย ให้สุกไปก่อน <laughs> เจ้าถิ่นไปก่อนค่ะเพื่อนๆเจ้าถิ่นไปก่อน <laughs> เอาแล้วทีเนี้ย
มาอะไรไหม
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> มา ตามตรงร่องกันค่ะเพื่อนๆแต่มีร้านเท้าด้วย
ระวังลื่นเด้อ
เดี๋ยวลื่นอยู่ลื่นอยู่ เฮ้ยมันลื่นจริงนะเนี่ย <laughs> โอเค ได้ละ เนี่ยค่ะร่องเดียวปลูกหลายอย่างเลยค่ะมีเผือกด้วยนะคะเพื่อนๆเผือกก็ปลูก ต้นหอมใบแมงลักแล้วก็กระเพราค่ะ โอ้โหสวยจัง
ทุกอย่างค่ะ
ปลูกทุกอย่างเลยยื่นให้เพื่อนๆดูค่ะ
วิว
โยนมาเลย <laughs>
อ้าว ถึงก็นั่นอ่ะ
เดี๋ยวกัน อยู่ตรงไหนเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆกันเพื่อนโอ้ค้างอยู่ตรงนี้เองได้เลยได้เลยพอแล้ว เดี๋ยว